ค่ะ part นี้เราก็จะมาพูดถึง Generative เอ ไอ สำหรับการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Microsoft Copilot นะคะ เพื่อค้นหาข้อมูลนะคะ เราจะใช้อีเมลขององค์กรนะคะ เข้าไปเลย เข้ามาหน้าแรกนะคะของ Copilot นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เราสามารถ ใช้คำถามตรงนี้ที่เขาแนะนำลองลองเล่นดูก็ได้นะคะ ลองลองลองถามคำถามบางอย่างกับเขาก่อน หรือถ้าเราเคยใช้แล้วเราก็ถามคำถาม หรือใส่ prompt ในส่วนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นประวัติการคุยของเราประวัติแชทนะคะ ที่เราเคยคุยกับตัว Copilot นะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือ เราอยากกลับไปคุยประเด็นเดิม เราสามารถจะ คลิกนะคะในหัวข้อต่างๆที่เราเคยคุยกับเขา เขาก็ยังจะสามารถจำได้นะคะ ถ้าเราคุยกับคนเนี่ย บางบางวันเนี่ยคุยคุยเรื่องนี้ค้างไว้แล้วผ่านไปเป็นปีเนี่ยลืมแล้วนะคะ แต่ เอ ไอ เขาจะไม่ลืมนะคะ เราคลิกกลับเข้าไปเนี่ย เราสามารถคุยต่อได้เลย เขาจะจำสิ่งที่เราเคยคุยกับเขาในวันก่อนๆได้นะคะ เดี๋ยว part นี้เราจะลองใช้ตัว Copilot ในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่ะมีคำถามอืมถามอะไรดีนะกับ Copilot เดี๋ยวได้ เราอยู่ดีก็รู้สึกสงสัยนะคะคำว่า empathy กับ sympathy มันต่างกันยังไง เออ มีมีมีคำถามมานะคะ ชอบมีคำถามนี้ว่ามันสองคำนี้มันต่างกันยังไง เราสามารถใช้คำถามตัวนี้ search ใน Copilot ได้เลยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เราอาจถ้าเราไม่คุยกับ เอ ไอ เนาะเราอาจจะไป search ในตัวในตัว Bing นะคะ หรือว่าในตัว Search Engine อื่นๆนะคะ ความแตกต่างจากการ search ใน เอ ไอ แล้วก็ Search Engine สิ่งที่ได้มาจาก Search Engine นะคะ ถ้าเราไปถาม Empathy และ Sympathy อ่ะ ลองเปิดดูแล้วกัน อ่ะ เราลองถาม เราลองถามปุ๊บ สิ่งที่เราได้มาคืออะไรคะ ในในเบราว์เซอร์ ใน Search Engine สิ่งที่เราได้มา เราจะได้ลิงก์ต่างๆ ใช่ไหมคะ เราจะได้ลิงก์ต่างๆ มาแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเข้าไปอ่านในแต่ละลิงก์ เข้าไปอ่านในแต่ละลิงก์แล้วสุดท้ายแล้วเราต้องมาประมวลผลเองว่าอันไหนที่มันได้หรือไม่ได้ดีหรือไม่ดีวิเคราะห์และสังเคราะห์และสรุปผลว่าเราจะเอาอันนั้นไปใช้เอง แต่ถ้าเราใช้ เอ ไอ ในการค้นหาข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราลองถาม เอ ไอ สิ่งที่ได้มาของ เอ ไอ นะคะ เขาจะทำการสรุปความแตกต่างให้เรา เขาจะสรุปว่า empathy คือความเข้าอกเข้าใจ sympathy คือความเห็นอกเห็นใจแล้วมีคำอธิบาย พร้อมกับทุกคนเห็นเลขหนึ่งและเลขสองตรงนี้ไหมคะ คือ reference ค่ะ reference ที่เขาไปทำการ เขาเข้าไป เขาเหมือนเขาเหมือนเราคนหนึ่งอะค่ะ ที่เข้าไปใน search engine แล้วไปค้นหาเป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นแสนเป็นล้านลิงก์นะคะ แล้วก็มาสรุปเป็นเป็นเนื้อหาสำคัญเป็นสรุปวิเคราะห์ผ่านการวิเคราะห์และสังเคราะห์จากจาก เอ ไอ แล้ว คนเราไม่สามารถจะใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการเข้าลิงก์ทุกลิงก์แล้วก็สรุปออกมาเป็นแบบนี้ แต่ เอ ไอ มีความมีความสามารถอย่างมากนะคะ ในการเข้าถึงฐานข้อมูลต่างๆ แล้วไปดึงข้อมูลไปอ่านข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ให้เราเพียงไม่ถึงนาทีนะ เป็นเสี้ยวเสี้ยวนาทีเลย นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ ต่างกับตัว Search Engine นะคะ มีมีคนชอบถามว่ามันต่างกันยังไง เออเราก็ถามเหมือนกันนี่ แล้วก็ไปเข้าเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็ถามใน Search Engine ว่าแบบมันคืออะไร สุดท้ายเราก็ได้คำตอบเหมือนกัน ใช่ แต่ว่าวิธีการที่ได้มามันไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องเข้าไปอ่านเองทุกลิงก์ แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปวิเคราะห์หรือสังเคราะห์สรุปผลเอง อ่ะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ระหว่าง Search Engine กับตัว เอ ไอ เวลาเราถามเขา สิ่งที่ได้มานะคะ เมื่อก่อนเนี่ย เอ ไอ เอ ไอ สมัยก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะให้ reference แบบนี้ได้ เขาจะเขาจะเรียนรู้จากฐานข้อมูลที่ที่มนุษย์ป้อนเข้าไปหรือ train เข้าไปให้เขานะคะ แต่ตอนนี้ เอ ไอ Generative เอ ไอ มีการพัฒนาขึ้นก็คือมันสามารถจะ search ได้แล้ว search จากฐานข้อมูลเว็บไซต์ที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้ ไปดึงจากฐานข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็มาตอบกลับให้เราได้ ถึงจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลย้อนหลังเขาก็ตอบได้ เป็นข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเขาก็สามารถตอบได้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่แต่ละค่ายนะคะ บางค่ายก็ไม่สามารถที่จะ search ข้อมูลปัจจุบันได้ บางค่ายก็สามารถที่จะ search พร้อมกับมีฐานข้อมูลที่ที่ถูก train เอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งในตัว Copilot นี้นะคะ ก็มีทั้งสอง มีข้อมูลทั้งสองแบบเลย มีข้อมูลที่เป็นก้อนที่ถูก train เข้าไป และข้อมูลที่สามารถไปดึงจากตัวเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ปัจจุบันได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปในลิงก์แต่ละลิงก์หน่อยที่เขาเอามานะคะหนึ่งอ่าหนึ่งลองลองเข้าไปนะคะ ลิงก์ที่หนึ่งนี่คือเขาจะบอกว่าเขาเอาข้อมูลนะคะมาจากเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ที่ สอง ถ้าเรากดไปลิงก์นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ สอง ที่เขาทำการวิเคราะห์และก็สังเคราะห์มาสรุปผลให้เรา แล้วก็พร้อมกับลิงก์ที่ สาม นะคะ อันนี้ก็คือมันดึงฐานข้อมูลจากจากเว็บไซต์ สาม เว็บไซต์ แล้วก็มาสรุปผลเป็นของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็พอเราถามคำถามแรกไปปุ๊บเนี่ย ทุกคนสังเกตดูด้านล่างนะคะ ข้างล่างนี้เขาจะเสนอคำถามหรือเสนอ prompt มาให้เราว่า เออ มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะอยากรู้หรือเปล่านะ ให้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ชัดเจน อ่า Empathy สำคัญต่อความสัมพันธ์สัมพันธ์อย่างไร Sympathy มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เออ อยากรู้อะไร เอา เอานี้ละกันนะ อ่า Empathy สำคัญต่อความสัมพันธ์อย่างไร จริงๆเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะถามต่อ แต่พอเขาเสนอมาปุ๊บ เออ เป็น เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ ลองถามดูสักนิดนึง อ่ะ คลิกไปค่ะ แค่กดปุ่มคลิกนะคะ แล้วก็ส่งคำถามของเราไป อ่า ส่งคำถามของเราไป Empathy มีบทบาทสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ โอ้ อันนี้ได้ลิงก์มา สาม ลิงก์เหมือนเดิมนะคะ อ่า generate มา สาม ลิงก์ ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลออนไลน์เหมือนกันนะคะ ดึงมาแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ให้เรา สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ลดความขัดแย้ง แล้วก็มีรายละเอียดในแต่ละข้อให้ด้วยนะคะ สร้างความไว้วางใจ อ่า พอเราถามคำถามต่อไปปุ๊บ มันก็จะมีคำถามแนะนำมาให้เราอีกเหมือนกันนะคะ โอเค เอาประเด็นนี้จบไปก่อน ลองถามอีกสักหนึ่งคำถาม ในกรณีที่เราถาม เราจะเปลี่ยนประเด็นเนาะ เราจะคุยเรื่องใหม่ แนะนำว่าให้ทุกคนสร้างแชทใหม่นะคะ เริ่มต้นการแชทใหม่หรือ new chat ขึ้นมานะคะ เขาคล้ายๆกับคนนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเรื่องบอกเขาสักนิดนึงว่าฉันจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะ ฉันจะเปลี่ยนเรื่องแล้ว ถ้าเราคุยในแชทเดิมเขาอาจจะสับสนหรือเอาดึงคำตอบที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมมาให้เรานะคะ วิธีการที่เราจะ new chat หรือสร้างแชทใหม่นะคะ ก็มาที่ส่วนนี้นะคะ การแชทใหม่ อ่า การแชทใหม่หรือ new chat นะคะ กดไปเลยค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแชทว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ก็เราสามารถถามคำถามใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองถามสักนิดนึงว่าเขาจะรู้หรือเปล่า อันนี้ถามเกี่ยวกับข้อมูลปัจจุบันเลย มีความสงสัยนะคะว่า เอ่อ ลิซ่า ลิซ่า รู้ รู้จักลิซ่าไหมคะ ลิซ่าคือใคร ลิซ่าก็เป็น เป็นนักร้องเนาะ เป็นนักร้องเกาหลีแต่เป็นคนไทยนะคะ อยากรู้ว่าลิซ่า อ่า จะไปเขาไปเขาดาวน์ปีใหม่ อ่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไหน อ่า ถามเขาหน่อย จริงๆ แอบรู้แล้วแหละว่าลิซ่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนะคะ แต่ลองเช็คเขาสักนิดนึงว่าเขาจะตอบถูกหรือเปล่า ลิซ่าจะไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่ ที่ ที่ ตื้อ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 อ่า บอกมาแล้ว ลิซ่า ลิสามโน ลลิสามโนบาลนะคะ จะไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไอคอนสยามนะคะ อ่า ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวา อันนี้ใช่นะคะ ปีนี้นะคะ ลิซ่าจะมาเขาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยามใช่แล้ว ซึ่งเขาตอบถูกนะ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันด้วย มัน มัน มันดึงข้อมูลมาจากส่วนที่เป็น อ่า เหมือน เหมือนที่เราไป Search Engine นะคะ ไปใช้ Search Engine ในการ Search เนาะ มันเอาข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์แล้วก็ดึงมาตอบเรา มันจะแตกต่างกับข้อมูลที่ถูก train เข้ามา ถ้าข้อมูลไหนที่เป็นข้อมูลเก่าที่ถูก train เข้ามา มัน ถ้า ถ้าเกิดว่าถามว่าลิซ่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนอะ มันจะไม่ตอบ มันจะตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ เขาเพิ่ง เพราะเขาเพิ่งประกาศออกมาว่าลิซ่าจะมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ แปลว่าฐานข้อมูลอันเนี้ยมันจะดึงมาจากฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ แล้วก็มีให้ reference ด้วยว่าเขาเอามาจากไหนนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วรู้คำตอบอยู่แล้ว ก็เลยลองเช็คเขาสักนิดนึง นี่ก็คือข้อดีของ Copilot นะคะ ซึ่งเขาจะสามารถค้นหาข้อมูลที่เป็น ก้อนที่ถูก train มา แล้วก็สามารถค้นหาข้อมูลที่เป็นออนไลน์ มีลักษณะที่มีความเป็นปัจจุบันได้นะคะ หรือว่า เวลาที่เราคุยอยากกลับไปคุยเรื่องเก่านะคะ เราก็สามารถคุยใหม่ได้เลย คุย คุยต่อเนื่องจากเรื่องเก่าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเท้าความหรือเราไม่ต้องพยายาม นั่งเล่าความเดิมที่เคยคุยกันเมื่อตอนที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากจะรู้คำตอบอะไรที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ลองมาใช้ Copilot นะคะ ให้เขาช่วยสรุปข้อความวิเคราะห์สังเคราะห์ที่ข้อมูลที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตให้เรานะคะ ค่ะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ